It Chapter 2 เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญภาคต่อ ที่ดัดแปลงมาจากนิยายของสตีเฟนคิงซึ่งจะนำเสนอเรื่องราวสุดหลอนในเมืองเดอรีที่มักจะมีข่าวการหายตัวไปของเด็กๆในเมืองทุกๆ 27 ปี และมันอาจจะมีเรื่องราวของตัวตลกเพนนีไวส์ที่อยู่เบื้องหลังปมปริศนาทุกอย่างก็เป็นได้ โดยหลังจากที่ภาพยนตร์ภาคแรก มีการนำเสนอเนื้อหาของกลุ่มตัวละครเอกในวัยเด็กไปแล้วนั้น ในครั้งนี้เรื่องราวก็จะมีการสานต่อปมปัญหาในช่วงวัยผู้ใหญ่ของกลุ่ม The Loser Club ที่ต้องกลับมาสะสางปมปัญหาอีกรอบในเมืองเดอรีจนกลายเป็นการเดินทางสุดสยองที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในภาพยนตร์เรื่อง It Chapter 2 ปี 2019 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ แจ็ค ทอร์เรนซ์ ในช่วงที่เบเวอร์ลี่อยู่ในห้องน้ำและประตูถูกเปิดออกรวมไปถึงถูกทุบซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยเฮนรี่บาวเวอร์สตัวละครนี้ก็จะโผล่หัวเข้ามาและพูดว่า Here's Johnny เหมือนกับตัวละครแจ็คทอร์เรนซ์ที่รับบทโดยแจ็คนิโคลสันจาก The Shining ปี 1980 อีกหนึ่งผลงานที่ดัดแปลงมาจากนิยายของสตีเฟนคิงที่มีฉากแบบนี้ปรากฏออกมาแล้วนั่นเอง
Here's Johnny!
นักแสดงที่เด็กๆต้องการ ในช่วงของการแคสนักแสดงวัยผู้ใหญ่ทางสื่ออย่าง Movie Phone ก็ได้มีการเข้าไปถามเด็กๆ ที่รับบทเป็น The Loser Club ในภาคแรกว่าพวกเขานั้นอยากให้มีใครมาแสดงเป็นตัวเองในตอนโตกันบ้าง ซึ่งทีมงานจะมีการใช้ choice ที่เด็กๆเลือก เพื่อเข้าไปติดต่อนักแสดงเหล่านั้นจริง ๆ ด้วยทำให้ในตอนที่เด็กๆถูกถามนั้น ก็จะมีการเลือก choice ที่น่าสนใจไม่น้อยเลย เริ่มตั้งแต่โซเฟีย ลิลิสในบทเบเวอร์ลี่จะเลือกเจสสิก้า แชสตันมารับบท และนักแสดงคนนี้ก็ตอบรับมาจริงๆ โชซัน เจคอบในบทไมค์เลือกแชสวิก บอสแมน แต่ท้ายสุดแล้วได้ไอเซีย มุสตาฟา เจเดน มาเทลในบทบิลเลือกคริสตินเบล แต่ท้ายสุดแล้วได้เจมส์ แม็กอวอย แจ็ค ดิแลน เกรเซอร์ในบทเอ็ดดี้เลือกเจค จิลเลนฮอลแต่สุดท้ายเราได้เจมส์ แรนสัน ไวแอตโอเลฟในบทสแตนลีย์เลือกโจเซฟ กอร์ดอน เลวิสแต่สุดท้ายเราได้แอนดี้ บีน เจเรมี่ เรเทเลอร์ในบทเบนเลือกคริส แพทแต่ท้ายสุดแล้วได้เจไรอัน ฟินวูฟฮาร์ดในบทริชีเลือกบิลฮาร์เดอร์และนักแสดงคนนี้ก็เป็นอีกคนที่เข้ามารับบท นั่นจึงทำให้มีแค่โซเฟีย ลิลิสและฟินวูฟฮาร์ดเท่านั้นที่สมหวังในการเลือกนักแสดงตอนโตของตัวเองจริงๆ สถิติเลือดปลอม เลือดปลอมทั้งหมดที่ถูกใช้ในฉากห้องน้ำของเบเวอร์ลีซึ่งนักแสดงอย่างเจสสิก้า เชสตันต้องเจอ ก็จะมีการบันทึกเอาไว้ว่ามันมีมากถึง 4,500 แกลลอน ซึ่งถือว่าถูกบันทึกเป็นสถิติโลกในวงการภาพยนตร์ วันนี้เป็นการใช้เลือดปลอมเยอะที่สุดครั้งหนึ่ง ไม่แพ้กับฉากเลือดปลอมออกมาจากลิฟต์ใน The Shining ปี 1980
Ben? Are you still my little girl, baby?
เข้ากองถ่ายจริงๆ แม้ว่าในช่วงท้ายของภาพยนตร์ตัวละครเพนนีไวส์จะมีการใช้ CGI ในการเนรมิตร่างแปลกๆของมันออกมาเป็นจำนวนมาก จนนักแสดงอย่างบิล สกาสการ์ดไม่จำเป็นต้องเข้ามาในกองถ่ายก็ได้ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะเข้ามานั่งทำงานกับทุกคนอยู่ดี ด้วยการใช้ไมโครโฟน พูดบทของตัวเองสดๆ ในการตอบโต้กับนักแสดงคนอื่นที่เหลือ เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้สึกว่าเพนนีไวส์อยู่ตรงหน้าแล้วจริงๆ ฉากเปิดเรื่องสุดหดหู่ แม้ว่าฉากเปิดเรื่องในภาพยนตร์ภาคนี้จะเป็นเรื่องราวของเกย์สองคน ซึ่งถูกรุมทำร้าย จนหนึ่งในนั้นถูกเพนนีไวส์จับไปกิน จะไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มตัวละครหลักเลยแม้แต่นิด แต่มันจะถูกสร้างจากเรื่องจริงที่สตีเฟนคิงเคยได้รับรู้มาในวัยเด็ก และจะรู้สึกเครียดมากๆที่คิดถึงมัน อย่างข่าวในปี 1984 ที่ชาลีฮาวเวิร์ดเกย์หนุ่มคนหนึ่งถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในเมืองบังกอร์รัฐเมน สังหารลงไป ซึ่งหลังจากนั้นฮาวเวิร์ดจะถูกโยนลงจากสะพาน State Street โดยเขาจะจมน้ำเสียชีวิตหลังจากถูกทำร้ายได้ไม่นาน ทางสตีเฟนคิงจึงอยากจะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาสะท้อนลงไปในเมืองเดอรีว่าทั้งสองเมืองนั้นก็ต่างมีเหตุการณ์รุนแรงแบบไร้เหตุผลเหมือนกัน แถมมันก็ยังจะไม่มีตำรวจหรือใครใส่ใจกับเรื่องราวเหล่านี้เลย It was a fucking clown หลังจากที่เอเดรียนเมลอนถูกฆ่า และไมค์กำลังเดินทางไปตามรอยเบาะแสอยู่บนสะพานในช่วงต้นเรื่อง เราจะสามารถเห็นดอน ซึ่งเป็นแฟนของเอเดรียน นั่งอยู่ข้างรถพยาบาล แล้วเราจะได้ยินเขาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า "It was a fucking clown" ซึ่งเสียงในฉากหลังที่แผ่วเบามากๆนี้ มันก็จะเป็นการยืนยันของดอนให้กับตำรวจฟัง ว่าเขานั้นเชื่อว่ามีตัวตลกโรคจิตมาฆ่าแฟนหนุ่มของเขาไปจริง ๆ แต่ท้ายสุดแล้วมันก็จะเหมือนกับกรณีที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ ก็คือตำรวจจะไม่สนใจ และการตายของเอเดรียนก็กลายเป็นแค่ความทรงจำสุดสยองของดอนไปตลอดกาลแทนก็เพียงเท่านั้น
Clown. We pulled him out of the river.
A clown.
A fucking clown.
สู้เพื่อปกป้องตัวเอง ในฉากที่เบเวอรี่ปกป้องตัวเองและเอาชนะทอม สามีที่ชอบใช้ความรุนแรงของเธอ นอกจากมันจะเป็นการสะท้อนไปถึงฉากใน It ปี 2017 ที่เธอต้องป้องกันตัวเองและเอาชนะพ่อที่ชอบทำร้ายร่างกาย แถมทั้งสองเหตุการณ์ เธอก็ยังสามารถป้องกันตัวเองได้แล้วนั้น มันก็จะเป็นการปรับเนื้อหาจากในนิยายที่เธอมักจะไม่สู้คน และเลือกที่จะหนีมากกว่าเวลาที่ถูกทำร้าย แบบที่มินิซีรีส์ It ปี 1990 เคยทำให้เบเวอรี่สู้คนเพื่อเอาตัวรอดมาแล้วนั่นเอง ชีวิตของบิล เรื่องราวของบิลในภาพยนตร์ที่อาชีพนักเขียนของเขานั้นมักจะมีปัญหาอยู่เสมอๆ จากการที่เหล่าแฟนๆ มักจะไม่ชอบตอนจบนิยายของเขาอยู่บ่อยๆ ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงชีวิตจริงของสตีเฟนคิงที่เขานั้นต้องพบกับปัญหานี้หลายๆ ครั้งเสมอๆ เนื่องจากนิยายของเขาบางเรื่องก็มักจะถูกค่อนขอดว่ามีตอนจบที่ไม่ค่อยโอเค ขว้างก้อนหิน ในช่วงตอนจบที่ริชีขว้างก้อนหินใส่เพนนีไวส์ในร่างที่เหมือนแมงมุมแบบดั้งเดิมของมัน แม้ว่ามันแทบจะไม่ส่งผลอะไรเลย แต่นี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงตอนจบของมินิซีรีส์เรื่อง It จากปี 1990 ที่เบเวอรี่ทำให้สไปเดอร์อิทไร้ความสามารถได้อย่างง่ายดายโดยการยิงหินเข้าไปที่หน้าอกของมัน ซึ่งมันแตกต่างจากริชีที่ล้มเหลวในการโจมตีเพนนีไวส์มากๆ
Hey, fuckface!
ผู้กำกับตัวจริง cameo อีกครั้ง แอนดี้ มูเชติ ผู้กำกับภาพยนตร์ในภาคแรกรวมไปถึงภาคนี้ ก็จะปรากฏตัวออกมาเป็น cameo อีกครั้งด้วย หลังจากเคยทำมาแล้วในภาคก่อนหน้า ซึ่งเขาจะปรากฏตัวออกมาเป็นชายหนุ่มในร้านขายยาที่เอ็ดดี้วัยผู้ใหญ่แวะเข้าไป ซึ่งนี่ก็จะเป็นการยั่วล้อกับ cameo ของเขาในภาพยนตร์ภาคแรก ซึ่งเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาตอนที่เอ็ดดี้วัยเด็กแวะมาที่ร้านนี้เหมือนกันเลยนั่นเอง ผู้กำกับดีกรีรางวัลออสการ์ ในช่วงต้นของภาพยนตร์เราจะได้เห็นว่าบิลจะกลายไปเป็นคนแต่งนิยาย ที่ผลงานของเขาได้ถูกเอาไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวผู้กำกับที่ปรากฏตัวออกมาในกองถ่ายในการทำงานกับบิลก็จะได้ปีเตอร์บ็อกดานโนวิชผู้กำกับดีกรีรางวัลออสการ์จากผลงานอย่าง The Last Picture Show ปี 1971 มารับบทเป็น cameo ให้ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องปกติของเขาที่มักจะแวะเวียนไปปรากฏตัวในภาพยนตร์หรือซีรีส์บ่อยๆเป็นปกติอยู่แล้วนั่นเอง ไม่มีลูก ในระหว่างฉากอาหารค่ำที่ร้านอาหารจีน กลุ่ม The Loser Club จะเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ออกมาจากคุกกี้เสี่ยงทาย ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะมีใบหน้าเหมือนเด็กทารก และส่งเสียงเหมือนเด็กทารกร้องไห้ที่ผิดเพี้ยนไป โดยสิ่งนี้จะเป็นสัญลักษณ์ซึ่งสื่อถึงความจริง ที่ว่าไม่มี The Loser Club คนใดเลยที่มีลูกเป็นของตัวเอง เพราะสาเหตุน่าจะมาจากความบอบช้ำทางจิตใจในวัยเด็กร่วมกันในตอนที่เจอกับเพนนีไวส์ท่ามกลางสถานการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอื่นๆ เช่นการทารุณกรรมเด็ก การกลั่นแกล้ง และพวกเขาไม่สามารถละทิ้งความบอบช้ำในวัยเด็กได้เมื่อโตขึ้น จนทำให้พวกเขาไม่สามารถทำใจมีลูกได้นั่นเอง ห้องที่คุ้นเคย ในฉากที่บิลกำลังพิมพ์งานอยู่ในห้องของตัวเอง ก่อนที่ไมค์จะโทรมา ซึ่งเป็นช่วงท้ายของภาพยนตร์แล้วนั้น ห้องดังกล่าวก็จะเป็นห้องที่ตัวละครกอร์ดี้ลาแชนเคยใช้ทำงานในตอนจบของภาพยนตร์เรื่อง Stand By Me ปี 1986 ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องราวมิตรภาพและการเดินทางของเพื่อน ซึ่งเป็นผลงานอีกเรื่องที่ดัดแปลงมาจากนิยายของสตีเฟนคิง จุดจบที่แตกต่างจากในนิยาย ช่วงไคลแม็กซ์ของหนังสือและภาพยนตร์ภาคนี้ก็จะมีความแตกต่างกันมากแบบชัดเจนสุดๆ เพราะในหนังสือไมค์จะได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากเผชิญหน้ากับเฮนรี่บาวเวอร์สจนไม่สามารถเข้าไปช่วยกลุ่ม The Loser Club ที่เหลือในท่อระบายน้ำเพื่อการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเพนนีไวส์ได้ ส่วนสแตนลีย์ยูเรสจะเสียชีวิตโดยไม่ได้ทิ้งจดหมายลาตาย หรือส่งจดหมายถึงคนอื่นๆในกลุ่มทำให้ไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเขา รวมไปถึงเมืองเดอรี่ทั้งเมืองก็จะถูกทำลายด้วยในนิยาย เนื่องจากมีการตีความว่าจริงๆแล้วเพนนีไวส์หรืออิดก็คือเมืองเมืองนี้ทั้งเมือง นอกจากนี้ Loser Club ก็จะยังเลิกลืมๆกันไป และไม่ติดต่อกันอีกเลยหลังจากที่แยกทางกันอีกครั้ง ในขณะที่ภาพยนตร์จะมีการแสดงเป็นนัยว่าพวกเขายังติดต่อกัน จากฉากที่ไมค์และบิลคุยกันทางโทรศัพท์หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดในตอนท้ายแล้ว ความรู้สึกของบิลสกาสการ์ด ในช่วงของการถ่ายทำตัวนักแสดงหญิงบิลสกาสการ์ดผู้รับบทเพนนีไวส์จะกล่าวว่าเขารู้สึกสนุกมากขึ้นในกองถ่ายทำของภาพยนตร์ภาคนี้ เพราะเขาสามารถพูดคุยและออกไปเที่ยวกับนักแสดงร่วมที่เป็นผู้ใหญ่ได้จริงๆ เนื่องจากในภาคที่แล้ว ตัวบิลสกาสการ์ดแทบจะไม่ได้พูดคุยกับเหล่านักแสดงเด็กที่ร่วมแสดงกับเขาได้ เพราะต้องการให้นักแสดงเด็กกลัวเพนนีไวส์จากความรู้สึกจริงๆ ซึ่งนั่นมันก็เป็นสิ่งที่ได้ผลมากๆ การทำการบ้านของนักแสดง นักแสดงอย่างไอเซีย มุสตาฟาผู้รับบทไมค์วัยผู้ใหญ่ จะออกมาเผยว่าเขาได้อ่านนิยายของสตีเฟนคิงเรื่องนี้ถึง 8 ครั้งก่อนถ่ายทำเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจตัวละครไมค์อย่างถ่องแท้ ในทางกลับกันบิลฮาเดอร์จะเคยอ่านนิยายเล่มนี้เพียงแค่ครั้งเดียวในตอนเป็นเด็ก และปฏิเสธที่จะอ่านซ้ำโดยอ้างว่ามันยาวเกินไป กลัวท่อระบายน้ำ ในตอนที่กลุ่ม The Loser Club วัยผู้ใหญ่ต้องลงไปที่ท่อระบายน้ำอีกครั้ง เอ็ดดี้ก็จะแสดงอาการออกมาแบบชัดเจนมากๆ ว่าเขานั้นกลัวจนตัวสั่น จากอาการกลัวเชื้อโรคและความสกปรกที่ยังไม่หายไปจากตัวเขา ซึ่งนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงช่วงเวลาจากภาคแรก ที่เอ็ดดี้เคยเข้าไปในท่อระบายน้ำกับเพื่อนๆ ก่อนที่พวกเขาจะพบกับรองเท้าของเบ็ตตี้ริปซัมเด็กสาวที่หายตัวไปก่อนหน้านั้น จนได้พบกับช่วงเวลาสุดสยองในสถานที่ดังกล่าว ที่เขาจะไม่มีวันลืมลงไปนั่นเอง You've got to be fucking kidding ในช่วงที่ริชี่ได้พบกับปีศาจสแตนลีย์สไปเดอร์เขาจะพูดออกมาว่า You've got to be fucking kidding ซึ่งนี่ก็จะเป็นฉากที่คารวะซีนในตำนานจาก The Thing ปี 1982 ภาพยนตร์สยองขวัญของจอห์นคาร์เพนเตอร์ที่ตัวละครพาเมอร์เคยอุทานแบบนี้มาแล้วในตอนที่เห็นเอเลี่ยนหัวแมงมุมปรากฏตัวออกมา
You gotta be fucking kidding.
สตีเฟนคิงปรากฏตัว รายละเอียดส่วนนี้ก็จะถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่ผู้แต่งนิยายอย่างสตีเฟนคิงมักจะชอบแวะเวียนไป cameo ในผลงานภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากผลงานของตัวเขาเอง ซึ่งในภาพยนตร์ภาคนี้ตัวสตีเฟนคิงก็ได้ปรากฏตัวออกมาเป็นผู้ดูแลร้านขายของเก่า ที่บิลเข้าไปติดต่อขอซื้อจักรยานนั่นเอง นักแสดงจาก It ปี 1990 แบรนดอนเครน นักแสดงจาก It ปี 1990 ที่เคยรับบทเบนในวัยเด็ก ก็จะปรากฏตัวออกมา cameo แบบสั้นๆด้วย ผ่านบทบาทรับเชิญเล็กๆ ในฐานะทีมงานที่กำลังทำงานในบริษัทสถาปนิก และกำลังติดต่อคุยกับเบนคนปัจจุบัน เต่า ในช่วงที่เบนเดินทางไปที่โรงเรียนก่อนฉากย้อนอดีต เราจะสามารถมองเห็นเต่าได้บนโต๊ะในห้องเรียนเก่าของเบน ซึ่งนี่ก็จะเป็นการยกย่องเต่ามาตูริน หนึ่งในผู้พิทักษ์ประตูของดาร์คทาวเวอร์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา ที่เป็นคู่ต่อกรของเพนนีไวส์หรืออิดในนิยาย โดยเต่านั้นจะมีบทบาทสำคัญมากๆ ต่างจากในภาพยนตร์ที่เขาไม่ได้เปิดเผยตัวออกมาเลย Sloppy Bitch ในระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ริชี่เรียกเพนนีไวส์ว่า sloppy bitch ซึ่งเป็นคำด่าหยาบคายที่มักจะถูกใช้ด่าผู้หญิง โดยนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงถึงบทสัมภาษณ์ของนักแสดงอย่างบิลฮาเดอร์ในรายการโคนันที่เขานั้นเคยเผยว่าเขามักจะใช้คำนี้ต่อว่าเพื่อนของเขาอยู่บ่อยๆ
You want to play Truth or Dare? Here's the truth. You're a sloppy bitch.
ตัวตนของริชี่ในช่วงท้ายของเรื่อง ตัวละครของริชี่ก็จะมีแนวโน้มสูงมากๆ ที่เขาอาจจะถูกเปิดเผยว่าเป็นเกย์เมื่อเขาแกะสลักตัวอักษร R บวก E ลงในรั้วทับกับรอยที่ริชี่วัยเด็กสลักเอาไว้ ซึ่ง R จะย่อมาจากริชี่และ E จะย่อมาจากเอ็ดดี้เพื่อนที่เขารักมากๆนั่นเอง และแม้ว่าสตีเฟนคิงจะไม่ได้เขียนให้ริชี่เป็นเกย์แต่เขาก็ได้เผยออกมาว่าเขาโอเคมากๆหากภาพยนตร์จะเลือกแนวทางนี้ให้กับตัวละคร ตัวอักษรมรณะ ในช่วงที่ไมค์กำลังรอคนอื่นๆในห้องสมุด หนังสือเล่มหนึ่งก็จะหล่นลงมาจากชั้นวาง ก่อนที่ไมค์จะเห็นบทความเก่าจากหนังสือพิมพ์ในหนังสือเล่มนั้น เกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้ รวมไปถึงรูปถ่ายบ้านที่ถูกไฟไหม้ที่ฆ่าชีวิตพ่อแม่ของเขา โดยในภาพเปลวไฟจะก่อตัวเป็นตัวอักษร ที่อ่านได้เป็นคำว่า It ซึ่งเป็นชื่อเรื่อง และชื่อแท้จริงของเพนนีไวส์โดยรายละเอียดส่วนนี้หลังจากที่ The Loser Club สามารถจัดการเพนนีไวส์ไปได้แล้ว รูปเปลวไฟดังกล่าวก็จะไม่ได้กลายเป็นคำว่า It อีกต่อไป เพื่อสื่อว่าพวกเขาเอาชนะความกลัวได้แล้ว กลัวแมงมุม ในระหว่างฉากย้อนอดีตไปยังคลับเฮาส์ใต้ดิน สแตนลีย์ในวัยเด็กจะเสนอหมวกอาบน้ำให้ริชชี่เพื่อกันใยแมงมุมเกาะที่หัว ซึ่งริชชี่จะปฏิเสธ โดยอ้างว่าเขาไม่กลัวแมงมุม แม้ว่าเพื่อนๆของเขาทุกคนในกลุ่มจะสวมหมวกนี้เอาไว้ก็ตาม ก่อนที่ในช่วงใกล้จบของเรื่องเพนนีไวส์จะปรากฏตัวออกมาอยู่ในรูปของศีรษะที่ถูกตัดขาดของสแตนลีย์ซึ่งงอกขาแมงมุมขึ้นมา และกระโดดเกาะเข้าไปที่หัวของริชชี่เพื่อเป็นการยั่วล้อว่ามันรู้มาตลอดว่า The Loser Club คุยอะไรกันมาบ้างแล้ว
Fuck is this?
So you don't get spiders stuck in your hair when you're down here.
Stanley, we're not afraid of fucking spiders.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในภาพยนตร์ It Chapter 2 ที่ถือว่าเป็นผลงานซึ่งเต็มไปด้วยความสยองจากตัวละคร ซึ่งถูก create ออกมาเป็นอย่างดีอย่าง Pennywise รวมไปถึงแก๊ง The Loser Club ก็ยังสามารถสร้างเรื่องราวอันน่าประทับใจออกมาให้เราได้เห็นเหมือนเดิม ผ่านการแสดงของนักแสดงวัยผู้ใหญ่ที่ดีเยี่ยมไม่แพ้วัยเด็กเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจากภาพยนตร์ It Chapter 2 ปี 2019 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ